ทำอะไรยาย
ก็กวนมะม่วง
กวนมะม่วง
ไว้
กวนให้มันสุกใช่ไหม
กวนให้มันสุก
แล้วค่อยไปตาก
เออแล้วก็มาตากมันสุกแล้วก็ไปตาก ตากให้มันแห้ง
ตากไว้ให้ใครกิน
ทำเป็นแผ่นเป็นแผ่น
ตากไว้ให้ใครกิน
ไว้ให้ลูกให้หลานกิน ไม่จำกัดคนค่ะ ใครอยากก็กิน
หิวเมื่อไหร่ก็ฉีกกิน
ฮะ
หิวเมื่อไหร่ก็ลักฉีกกิน
เออ มา
ก็นั่นแหละ เขาถึงเรียกว่าสุกของจริง กระเด็นใส่เจ้าของแล้วถึงเรียกว่าสุก แล้วก็ดับไฟไว้
โอ้ยลูกไม่ได้บาดนี้
โอ้โหสุดยอด เพิ่งเอาลงจากเตา <laughs> ใช้มือเปล่าจับเลย คนอื่นเขาละใช้ โอ้
เอา มา
คนอื่นแล้วเขาละใช้ผ้า
ตักบาด
คุณยายนี่สุดยอดเลย
ขึ้นไปขายกระเทียมกับไปหันไปนี่ก็โอ้ยยัง
มาแล้ว
ฝากเลย ที่หานี่ก็ปุ๋ยประชารัฐพ่อกระเทียมหมอ
เอานี่ตัก
ไม่ตักมันเลย
เอานี่ตักมันบ่ดี
ไทยมัน
ทำไมอ่ะ
บ่ท่านได้ไป ลากให้ลากยังเลยนะแต่
ทำไมมัน
มันสิเอาตัก
ก็บ่ถือว่าหกก็ได้หรอกว่า
ทำไงก็ตักแล้วเอาช้อนเกี่ยงไงยาย
เป็นตากสิไทยแม่หมด
มันจะได้ไปเยอะๆไง
นั่น ก้อนใน
ยายบ่เฮ็ดแผ่นใหญ่
ข้าวโพดมันก็บ่ได้หนาไหมป้าข้างบนหญ้าก็บ่ได้หกปานใด ก็เลยติดกันบ่เป็นตาว่าท่านแท้ก็สิเก็บพวกข้างทงข้างส่วนออก เนี่ย ผมก็สิใส่ข้าวโพดไว้จะหากินกลางปีบ่เงิน
ฉันได้หกเนี่ย
ไม่ตักใหญ่เกิน
แต่ละอย่าง
ไม่ได้แล้ว ไม่มืออาชีพอันนั้นของคุณยาย อันนี้ของเรา <laughs> อย่างฮา